เทลเทลเกมภูมิใจเสนอ
All right, I'm ready.
โอเค ฉันว่าฉันพร้อมแล้ว สวัสดีตอนเย็นฉันดรอเมดบราวน์นะ ตอนนี้ฉันยืนอยู่ที่หน้าจอรถของทวินพาย แล้ววันนี้ก็คือวันเสาร์นะ ตอนเช้า ตุลาคมวันที่ 26 ปี 1985 เวลาตี 1:18 นาทีแล้วนี่ก็คือการทดลองเบอร์หนึ่งของฉัน อ่ะ มานี่สิไอ้นี่ไอ้หนู อย่างนั้นน่ะแหละเข้าไปเลยไอ้หนู นั่นแหละเจ๋งมากเลย อ่ะ นั่งลง อ่ะ รัดเข็มขัดด้วย อย่างนั้นนั่นแหละ
Whoa, whoa.
โอ้โห
Okay.
โอเคครับ อ่ะ ดูด้วยนาฬิกาของไอน์สไตน์และของฉันตรงเป๊ะกับอุปกรณ์นี่เข้าใจไหม โอเคเช็คแล้วด็อก
Right, check, Doc.
เออ ดี อ่ะ ขอเดินทางสนุกนะไอน์สไตน์ระวังหัวด้วย
You got that thing that
คือแบบว่ามันจะเข้าได้กับรถหรือเปล่านะด็อก เออ ดูนี่
Yeah.
เออ โอเคครับ เอ้ย ไม่ใช่ฉันที่รถนะที่รถ ถ้าการคำนวณของฉันถูกต้องเป๊ะเพงนะ หนูน้อยนี่จะมีความเร็วทั้งหมด 88 ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วตอนนี้เราจะได้เห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ ดูนี่ ดูเลย โอ้โห รอดดากหมาทั้งสอง โอ้โห ฉันบอกเราไง 88 ไมล์ต่อชั่วโมงเว้ย 88 ไมล์ต่อชั่วโมง เออ ใช่แล้วเวลาอันแสนเหมาะสมเลยเวลา 01:20 นาทีและก็0 วินาที
Hot
เฮ้ยเชี่ย ร้อนชิบหายเลย โอ้พระเจ้าด็อก นี่คุณส่งไอน์สไตน์ไปไหนเนี่ย
Einstein.
ใจเย็นสิมาเต้ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลย โมเลกุลของรถกับไอน์สไตน์ก็อยู่ในรถคันเดียวกัน แล้วที่เหลือก็อยู่เหมือนเดิมยังไงล่ะ แล้วมันหายไปไหนล่ะด็อก เออ คำถามที่เหมาะสมน่าจะถามว่าพวกเขาอยู่ในช่วงเวลาไหนกันแน่นะ ไอน์สไตน์เป็นคนแรกที่เดินท่องเวลาได้เว้ย อ่ะ ตอนนี้ฉันก็ส่งเข้าไปในอนาคตยังไงล่ะ เออ1 นาทีเดี๋ยวอดีตมายังอนาคตอันเหมาะสมเราก็จะโผล่มาในเวลา 01:21 นาที 0 วินาทีเลย แล้วเราจะได้เจอเข้ากับ time machine
Wait a minute.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
Wait a minute, Doc.
เดี๋ยวนะด็อก
Are you telling me you built a time machine?
นี่คุณจะ บอกผมว่าคุณสร้าง time machine กับดอรอเรนเนี่ยนะ เออ อย่างที่ฉันจะเห็นนะ พวกเราก็สร้าง time machine อยู่ในรถแล้วคือแบบว่ามันเป็นสไตล์อันแสนสุดยอด สแตนเลสเหล็กพวกนี้มันเหมาะสมกับประจุไฟฟ้า ระวัง ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Back to the Future เจาะเวลาหาอดีตนะครับผม เวอร์ชัน Telltale นะ เออ ด็อก นั่นแปลกนะ เออ คือแบบว่ารถหายไปไหนนะด็อก มันน่าจะมาก่อนหน้านี้ 27 วินาทีแล้วนะเนี่ย ด็อก เกิดอะไรขึ้นกับไอน์สไตน์เนี่ย เอ้ยไม่ต้องห่วงให้มากเลย มันน่าจะอยู่ตัวขั้วฉนวนในบริเวณของเวลา อ่ะ มาติช่วยไปเอาสมุดไว้ฉันหน่อยได้ไหม อยู่ในกล่องอุปกรณ์น่ะ สมุด สมุด เจอแล้ว ประจุฟักเหรอวะเนี่ย เออ อันนั่นแหละ เอ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ยตัวประจุฟัก การประดิษฐ์ล่าสุดของฉันยังไงล่ะทำให้การเดินทางเป็นไปได้ คือแบบว่าในสมุดนี่ก็อยู่มา3 ทศวรรษแล้ว คือแบบว่างานวิทยาศาสตร์ของฉันที่สำคัญ แล้วตอนนี้จะได้สร้าง time machine จริงๆ หรือว่าฉันจะผิดพลาดไป แล้วนี่จะเป็นภัยพิบัติจริงๆ ไหนมาดูซิมวลเท่ากับ I คูณ Z เราก็ได้ E เท่ากับ square root ของ Z คูณ C เราตอนนี้ก็จะได้มวลทั้งหมดคูณ 4 ในรากของ root แล้วตอนนี้เป็น 9 แล้วก็ เอ้ยด็อก คือแบบว่ามันเลยเถิดหรือเปล่านะ เอาเฮ้ย ฝนจะตกแล้ว ภาษาอังกฤษแม่งโคตรยากเลย ระดับเต็ม10ผมให้10เต็ม10เลย เออ ด็อก ภาษาวิทยาศาสตร์มาเต็มเลย อ่ะ ยากมากเลย10เต็ม10เลยเกมนี้ โอ้พระเจ้า ไอ้ด็อกเกิดอะไรขึ้น เออฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เอาเฮ้ย เอ้าด็อกแม่งหายตัวได้ ชิบเป่งแล้วไง ด็อก ด็อก เออฉันขอโทษนะมาร์ตี้ ด็อก กลับมาด็อก เอ้า พ่อใหญ่หมาไปแล้ว ด็อก เอ้า ฝันไปเหรอวะ หรือว่าเรื่องราวของอดีต
Marty,
มาร์ตี้ ทุกอย่างโอเคหรือเปล่าลูก
is everything okay? Yeah,
เออ แม่ใช่เลย คือแบบว่าฝันร้ายเอง คือแบบว่าเรื่องในอดีต แล้วด็อกก็อยู่ที่นั่นด้วย อ้าวนั่นไงพ่อใหญ่หมา
Well, you're safe and sound now,
งั้นลูกก็ ปลอดภัยแล้วนะ
back in good old 1986.
กลับมาในปี 1986 นะ
But you'd better get up.
ตอนนี้ลูกน่าจะ ตื่นนะพ่อของลูกรออยู่นะ
Your father's waiting for you. Huh?
เออ หรือว่าเพื่อนที่ชื่อว่าด็อกมาหานะ
You to meet him over at...
โอ้พระเจ้า
Holy crap, I'm late.
นี่ฉันสายแล้วนี่ว่า Back to the Future เจาะเวลาหาอดีตเวอร์ชั่นเกม ให้เสียงพากย์จังไรโดย CHILLOUT เล่นไปทั่ว ก็คือแบบว่าขออภัยมาณเบื้องต้น หรือว่าเบื้องหลัง หรือเบื้องหน้าก็ตาม ภาษาอังกฤษและภาษาวิทยาศาสตร์เกมนี้ยากโคตรๆเลยนะ Episode 1 is about time มันก็เรื่องของเวลา ซาวแท็กนี่บิ้วอารมณ์ให้นึกถึงแบบว่า เป็นนักวิทยาศาสตร์สุดเจ๋งหายารักษาโรคได้ ก็หวังว่าคุณหมอกับคุณพยาบาลก็สู้ต่อไปเรื่อยๆกับการรักษาคนและคิดค้นยานะ ก็ขอให้สู้ๆทุกคนเลยก็ได้ ไม่เฉพาะหมอกับพยาบาลหรอก เราต้องสู้ทุกคนสู้ๆอย่างนั้นน่ะ เจอแต่นาฬิกาเต็มบ้านเลย ตอนนี้น่าจะเป็นอยู่ในโรงรถ ของด็อกหรือเปล่านะ หนังของเขาผมก็ไม่ได้ดูละเอียดและมากสิ เคยดูแต่ภาคหนึ่งภาคเดียวนะ แล้วก็ลืมไปแล้วแหละ ไม่ดูมา3 ปีแล้ววะเนี่ย น่าจะใช่นะ3 ปีแล้วมั้ง ตอนนี้ก็อยู่ที่ วันที่นั่นแหละ 14 พฤษภา ปี 1986 นะ เฮ้ยพ่อผมจะสายหรือเปล่าคือแบบว่าที่หยุด
Sale?
ขายงั้นเหรอ
Better late than never.
เอ้ยไม่ช้า ก็เร็ว
You wouldn't believe how much rare stuff there is back here.
ลูกแทบไม่เชื่อเลยเนาะว่าของพวก นี้มันแรงมากเลยนั่นเนี่ยเอ้ยนี่มันของด็อกเนี่ยพ่อไม่มีสิทธิ์ที่ไอ้ลูกชายฉันเข้าใจว่าแกเสียใจ แต่เพื่อนของลูกไม่โผล่มาเป็นเดือนแล้วนะนี่แบบว่า
Hell-bent on using his land for that new parking garage.
พ่ออยาก จะขายคือแบบว่าทิ้ง มันไว้ที่โรงรถ โง่ๆอย่างนี้
Hey, is that a first edition Jules Verne?
เฮ้ยนั่นมันของจู ไมเนสนี่หว่า
It's just not fair.
เฮ้ยนั่นมันไม่แฟร์นะพ่อ
At least things can't get any worse.
อย่างน้อยก็ แค่แบบว่า
Hey, Marty.
ให้มาเต้
Hi, Biff.
เออหวัดดีเบฟ
Come to see if the old flat
ให้มาดูในเสของแม่งโคตรแรงเลยนะว่าอย่างกับสมบัติเลยว่ะ
Nah, I guess I'm just
เออ คือแบบว่าฉันน่ะ
remembering.
รื้อฟื้นน่ะ
Doc built this model of downtown Hill Valley way back in 1955.
ด็อกเป็นคนสร้างโมเดลของดาวน์ทาวน์ฮิวาเร่นะในปี 1955 หอนาฬิกาสุดเจ๋งของเมืองแล้วมันก็ใช้งานได้
Clock tower and the courthouse even works. What the?
เฮ้ยเดี๋ยว นะ
Is that Doc's notebook in there?
นั่นมันสมุดของด็อกนี่หว่า
That looks just like the courthouse.
เฮ้ยนั่นมันดูเหมาะสมมากเลยนะมันกองสารเลยนี่หว่า
Hand it to me already. He was by this.
นี่นะมันจะเจ๋งมากเลยถ้ามันอยู่กับมือฉันเออบิฟแป๊บหนึ่งได้ไหม เพื่อน
Can I see that a minute? This would look great in my fish tank.
เออนี่ มันดูดีมากเลยสำหรับบ่อ ปลาของฉัน
Give the old clock something new to nibble on.
แล้วนี่มันก็แบบดูดีจริงๆนี่นาย
You know, you and my folks go way back.
ก็รู้นะใช่ไหมว่านายเป็นเพื่อนกับฉันน่ะ เออแล้วว่าไง
Yeah, so? So how about letting me have that model for
เออคือแบบว่าให้ฉันใช้มันหน่อยได้ไหมคือแบบว่าเดี๋ยวนะอันเก่าๆ
I think I'll keep it.
ไม่ฉันขอเก็บมันไปแล้วกัน
Give it here, Biff.
เฮ้ยเอาคืนมาน่ะบิฟ
Well, well, looky what we have here.
ไหนมา ดูซิว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
Looks like plans for something.
ดูเหมือนแผนอะไรบางอย่างนะ
What's a flux catheter?
เออประจุฟักคืออะไรวะ
It's none of your business.
เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของนาย นะด็อกขอให้ฉัน
Doc asked me to...
เออใช่ไอ้หนอน
Worm food, kid.
หุบปากไปเลยเดี๋ยว
This looks like it might be worth something.
นี้นะเนี่ยแหละเหมาะสมกับฉันมากกว่าฮ่าฮ่า
Hey, Dad,
ไอ้พ่อ
why is my guitar got a price tag on it?
กีตาร์เนี่ยมันไม่ได้ติดราคาขายไว้เนี่ย
Sorry, son.
โทษทีนะลูกชายนี่คงจะขายไว้สำหรับ
Must have been an overzealous kid.
คนที่สนใจนะ
Just pick it up, pile iron things out with a bang.
หยิบมันขึ้น มาแล้วก็วางมันคืนด้วย กีตาร์
Let's make some noise.
เออนะเพิ่มเสียงสักหน่อย ได้เราวากเมทัลแล้วเตรียมหูแตกเลยนะท่านผู้ชม ไดเวอร์เต็ม 100% เสียงทุ้มเสียง เตรียมหูแตกได้ ได้เวลาล็อกแล้วเว้ย ได้เวลาแล้วที่ฉันจะได้เป็นคนกูดดี้ 1 2 3 ฮ่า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 
Hey, look,
ฮ่าดูสิคุณช้างหัวขวดว่ะ นี่ไม่ฉันโชว์ดีกว่าเว้ย
Now, Biff,
อ้าวเบ ฟ
I think that's Marty's guitar.
ฉันคิดว่ามัน เป็นกีตาร์ของมาร์ตี้โอ้พระเจ้า
Oh,
ฮ่าฮ่าฮ่าโทษทีครับคุณถูกครับคุณแม็กไฟอาจับอะไร
you're right, Mr. McFly. Here you go, Marty.
มาร์ตี้อะมาดูซินายเก๋าขนาดไหน
Let's hear a few licks.
กวนตีนนะมึงเนี่ย นี่ โอ้ต้องเปิดให้ดังกว่านี้ให้มันเด้งหน้าเด้งหลังไปเลย
Man, you kids have ruined rock and roll.
ไอ้ กระจอกชิบหายเลยล็อกก็ยังไม่เป็นเลยเว้ย แม่งด่ากูอีกเดี๋ยว
Hey, Dad.
ให้พ่อ
About Biff.
คือแบบเรื่องของบิฟนะพ่อ
Dad, I know you're trying to help.
ผม รู้ว่าพ่อพยายามที่จะช่วยนะ ใช่มันปาก
Talks a big game, son, but he's not
หนักแต่มันก็ไม่ได้ถึก ขนาดนั้นหรอก พ่อจัดการกับ
I've been dealing with him a long time.
มันมานานแล้วแหละ เชื่อพ่อเถอะ
Believe me, I can handle it.
พ่อน่ะจัดการ ได้งั้นผมก็ได้สินะ
So can I. I guess you can.
แน่นอนลูก
Okay, son, I'll stay out of your way.
โอเคลูกชายของ พ่ออ่ะงั้นพ่อจะ ห่างไว้แล้วกันนะอ่ะรู้แล้วกันว่าพ่ออยู่ตรงนี้
You know where to find me. You want to hear a number by Biff and the Bifftones?
อ่ะอยากได้ยินฉันล็อกหรือเปล่า อย่างคุณบิฟนะจะว่ายังไงดีฉันจะเล่นให้ดู
Always happy to play for my adoring fans.
มึงเตรียมตัวตายแน่นอนกูเพิ่มเสียงแล้วไอ้ควายว้าว เตรียมหูแตกได้ เลย
Now watch me blow the lid off this joint.
อ่ะ ดูซะไอเด็กกระจอก
Whatever you say.
จะว่าอย่างนั้นก็เชิญ ว้าว เย้ไอ้ควาย
Rock on, Biff.
อย่างนั้นน่ะไอ้บิฟล็อกมากเลยมึงไอ้ควายโอ้แม่งเอ้ย
Oh, shit.
ล็อกมากไอ้ควาย ได้คืนแล้วสมุดของด็อก
Doc,
ด็อก
where are you?
คุณอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย หนานี้เฮ้ยเสียงรถ อะไรนะ ด็อกกลับมาหรือเปล่าวะเนี่ย อ้าวรถโอ้โหย่างเกลือมาเลย เฮ้ยนั่นมันรถนี่หว่า รถที่อยู่ในตอนแรกๆเลย
Doc?
เฮ้ยด็อก จะเจอด็อกหรือว่าเจอด็อก จะเจอด็อกหมาหรือว่าคุณด็อก อ่ะ เอาเฮ้ย เครื่องยนต์ตดเป็นด้วยวะ ตดหอมแน่ ร้อนหรือเย็นวะเนี่ย เอ้าไอน์สไตน์
Einstein! Where do you come from, Hobo?
นี่นายมาจากไหนเนี่ยพวกเฮ้ยนายเอาด็อกมาด้วยหรือเปล่า
Didn't you bring Doc with you?
มันจะมาแต่ด็อกหมาไม่มาด็อกเวอร์ชั่นคน มีกำหนดเวลาด้วย วันเดือนปี อันนี้จะเป็นพลังงานของฟรังก์ตัวประจุ เจอรองเท้าของ ผู้หญิง
Okay, Doc, I know I haven't seen you in a few months, but I'm pretty sure this isn't your shoe.
โอเค ด็อกคือแบบว่าไม่เห็นด็ อกมาเป็นเดือนแล้ว คือแบบว่านี่ไม่ใช่รองเท้าของด็อกแน่นอน รองเท้าผู้หญิงนะเว้ยด็อกไม่มีรสนิยมอย่างนั้นหรอกเว้ย มาร์ตี้ มาร์ตี้ถ้าได้ยินการบันทึกนี้นะนี่คงจะเป็นเครื่องโดเรนที่ฉันส่งมาอย่างอัตโนมัติอย่างอนาคตแล้วมันก็ประสบความสำเร็จฮะอัตโนมัติยังไงนะใช่ในเหตุแห่งนี้อาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นสำหรับโดโลเรนคือแบบช่วงระหว่างการเวลาฉันตั้งเวลาไว้และตอนนี้เราก็โดดข้ามมาทั้งหมด4 ทศวรรษแล้วโดยที่ไม่มีตัวตนของฉันแล้วฉันต้องระวังตัวให้มากกับการเดินทางซึ่งแบบว่ามันอันตรายมากแล้วตอนนี้ฉันก็ต้องจัดการกับตัวเองให้ดีขึ้นที่จะมายังดินแดนแล้วตอนนี้ปัญหาก็คือว่าฉันกลับไปช่วงกาลเวลาไม่ได้คือแบบว่าไม่เร็วก็ช้าเขาอยู่ในปัญหานี่มาร์ตี้ มาช่วยฉันทีในอดีตหรือว่านี่มันอนาคตกันแน่นะยังไงก็เถิดนะได้โปรดมาช่วยฉันทีถ้าได้ยินแล้วได้โปรดเอาโดเรนกลับมาด้วย ถ้าทำงานได้นะฉันติดอยู่ในกาลเวลาฉันแน่ใจว่านายทำมันได้นะ
That's it?
เออแค่นั้นเหรอนี่ทำไมไม่บอกว่าตอนไหนวะ
Aren't you gonna tell me when that is?
เออใช่เวลาที่เหมาะสมที่ฉันเลือกไว้อยู่รหัส4โค้ดตัวเบื้องต้นในช่วงเวลาครั้งก่อนตอนออกตัวโชคดี
Right. Last time departed.
โอเคช่วงเวลาออกตัวครั้งล่าสุดสินะ
Last time departed. Oh, jeez.
โอ้พระเจ้า
Come on, come on,
มาสิเว้ยโอ้ยแม่งเอ้ยกระจอกเอ้ยแม่ง
come on. Crap! Great.
โอ้เยี่ยม เลยแล้วฉันจะหาเขาเจอได้ยังไงวะเนี่ย
How are you supposed to find me now?
เออเจอแต่ด็อกเวอร์ชันหมาไม่เจอด็อกเวอร์ชันคน อ่ะไปถามหมาดูเอารองเท้าไปดมดูมันจะได้แบบว่าอร่อย
What do you know about this, Marty?
อ่ะนาย รู้เกี่ยวกับรองเท้านี่หรือเปล่าไอ้นี่
Great Scott!
โอ้เยี่ยมเลย
You think he's onto something?
อ่ะมันต้องตามหาได้แน่นอน เจอกัน part หน้าขอบคุณครับ